เป็นเวลาหลายปีมาแล้วนะครับที่ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่มักจะเจอกับปัญหาอาการเครื่องค้างเครื่องกระตุกหลังจากที่ใช้งานเครื่องไปได้สักระยะหนึ่งนะครับและนั่นก็ยังรวมไปถึงปัญหาแบตโทรศัพท์ที่หมดไวขึ้นด้วยนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงาน Nox เองนะครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้นะครับและก็ได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Nox Booster ขึ้นมาเพื่อให้ผู้ใช้โทรศัพท์ทุกท่านได้โหลดไปใช้งานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวกันนะครับและวันนี้นะครับพี่สบอยนะครับก็มีบทสัมภาษณ์จากผู้ที่ได้โหลดแอป Nox Booster ไปใช้งานจริงนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างครับเชิญรับชมกันครับผม ก่อนหน้านี้ผมเคยอยากจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ทุกๆห้านาทีเพราะเครื่องมันค้างบ่อยซะเหลือเกินแต่ฟังก์ชัน Boost RAM ของ Nox Booster เนี่ยทำให้ผมสามารถใช้งานแอปต่างๆในเครื่องได้อย่างรวดเร็วทันใจผมเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยครับผมผมเคยหัวร้อนจนเกือบจะกินโทรศัพท์เข้าไปทั้งเครื่องเพราะเครื่องดันมากระตุกตอนกำลังเล่นเกมแต่แอป Nox Booster เนี่ยมีฟังก์ชันช่วยเร่งความเร็วเกมที่ช่วยปิดแอปที่ทำงานเบื้องหลังตอนเนี้ยผมกลายเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะส่วนผมเคยต้องไปโรงเรียนสายเพราะว่าต้องรอโทรศัพท์ชาร์จไฟให้เต็มแต่แอป Nox Booster ช่วยให้ชีวิตผมง่ายขึ้นด้วยฟังก์ชันประหยัดแบตทำให้ผมมีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยและนั่นนะครับก็เป็นเพียงเสียงจากผู้ใช้งานเพียงแค่บางส่วนนะครับแต่ว่าแอป Nox Booster เองเนี่ยไม่ได้หยุดพัฒนาแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับทางแอปเองได้มีการอัปเดตฟังก์ชันเข้ามาใหม่นั่นก็คือฟังก์ชัน Smart Power Saver นั่นเองนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่ช่วยให้เครื่องของเราประหยัดการใช้พลังงานอย่างมากขึ้นด้วยโดยจะมีหมวดแยกย่อยออกเป็นสี่หมวดด้วยกันแต่ว่าพี่สมบอยเองนะครับชอบใช้โหมดประหยัดแบตอัจฉริยะมากที่สุดเพราะว่าใช้งานง่ายไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมากนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับแอป Nox Booster เองยังได้เพิ่มฟังก์ชันชาร์จเร็วเข้ามาด้วยนะฮะเพียงแค่เสียบสายชาร์จแล้วก็คลิกแค่คลิกเดียวนะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จให้เร็วขึ้นได้ด้วยนะครับผมและสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอป Nox Booster นะครับสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ Google Play Store นะครับหรือว่าจะโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญโหลดแล้วอย่าลืมรีวิวห้าดาวกันด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมนะครับสุดยอดแอปที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องโทรศัพท์ของคุณต้องแอปนี้เลย Nox Booster สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีวันเสาร์ครับสวัสดีวันคริสต์มาสแบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับวันคริสต์มาสแบบนี้นะครับไปเที่ยวที่ไหนนะครับหรือไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันหรือเปล่านะครับและสำหรับวันคริสต์มาสแบบนี้นะครับพี่สมบอยนะครับก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับโควิดโอไมครอนยังระบาดรุนแรงอยู่นะครับแหมยังไงก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะครับ เอาละครับน้องๆครับและสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับขอกันเข้ามานะครับว่าอยากให้พี่สบอยนะครับ รีวิวนะฮะเจ้าตัว Troll นะครับ Troll จี อี นะฮะ Extreme กันต่อนะครับเพราะว่านะฮะคราวที่แล้วรีวิวไปนะยังไม่ได้ครบหมดทุกตัวนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการรีวิวกันต่อนะครับแต่ว่าจะได้กันสักกี่ตัวนะครับก็เดี๋ยวคงต้องตามดูกันต่อเลยนะครับเอาครับมาครับและสำหรับตัวแรกนะครับที่พี่สบอยนะครับยืมมาเป็นนายแบบนะหน้ากล้องวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวโทรที่มีชื่อว่าอ่าแดนนี่ ดีอีพิก ฮิปซี่นะโอ้นะชื่ออ่านยากนิดนึงนะฮะเสกออกมาแล้วนะครับก็ดูมีลักษณะที่จะเป็นเหมือนเป็นสัตว์สี่ขานะครับแล้วก็มีเขายาวๆนะครับเหมือนพวกเขากวางแอนทิโลปนะฮะที่เราเคยเห็นในสารคดีนะครับอ่ะนะเดี๋ยวลองปล่อยให้เขาเคลื่อนไหวก็ดูหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปครับนี่นะฮะแดนนี่ดีอีพิกฮิปซี่นะฮะเดี๋ยวลองปล่อยให้มาโจมตีดูสิจะรวดเร็วหรือเปล่าโอ้มีความเร็วนะฮะมีความวิ่งเร็วนะฮะวิ่งมาแล้วชนทีเดียวนะฮะ โอ้โหนะเจ้าตัวนี้ร้ายซะเหลือเกินนะครับผมอ่ะนะมาดูกันต่อเลยนะครับคราวที่แล้วเราถึงตัวไหนนะนะฮะพี่สบอยก็จำไม่ได้นะฮะน่าจะตัวนี้หรือเปล่านะตัวที่ชื่อว่า Connected นะครับไหนครับ Connected โอ้ยเย้ย โอ้โหเดี๋ยวนะฮะ นี่มันโทสามหัวนะครับอ๋อเป็นการเอาโทสามตัวนะครับมาต่อกันนะฮะสมชื่อกับเขาเลยว่า Connected นะฮะที่แปลว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่นะฮะ The Connected ของเรานะครับไปครับ Connected เจอกับคอสตูมแมนโอ้ยหู ถ้าโจมตีแบบแยกล่างเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะรอบนี้เอาหกแปดสองดีกว่า โอ้โหแต่หกแปดสองก็ยังงับแรงเกินไป นะฮะลองเอาตัวละครอึดๆหน่อยดีกว่านะฮะแต่ว่า damage ไม่ได้แรงเท่าพี่หกแปดสองนะฮะลองดูเจอรี่หน่อยเป็นไงนะครับโอ้โหนี่ครับท่าโจมตีของ Connected นะฮะโอ้โหแต่ใครว่าพี่เจอรี่โจมตีไม่แรงนะฮะนี่ครับยิงไปประมาณสิบนัดนะครับ Connected เรากลับบ้านเกิดไปเลยนะครับ เอาฮะดูกันต่อครับตัวนี้นะครับชื่อว่า Corrupted Warrior นะครับ Corrupted Warrior โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ มีสี่แขนสี่ขาโอ้แล้วเวลาวิ่งเวลาวิ่งเดี๋ยวนะฮะ เวลาวิ่งมีอะไรยาวๆยื่นออกมาจากปากเป็นหนวดแมลงสาบหรือเปล่านู่นนะครับไปนู่นแล้ว นะฮะโอ้โหตัวนี้ว่องไวมากนะครับ Corrupted Warrior นะครับ เอาละฮะเมื่อกี้ชื่อว่า Corrupted Warrior ตัวต่อมานี้ชื่อว่า Corruptus นะฮะ <laughs> Corruptus ยังไงครับเฮ้ย เฮ้ยมีเพลง มีเพลงของ Friday Night นะฮะแต่ขอปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> นี่นะฮะ Corruptus นะครับโอ้แกไปรวมร่างกับตัวอะไรมานะครับแล้วถือแม่เหล็กแบบนี้นะฮะอ่ะนะฮะส่งคนมาจัดการเคลียร์ map หน่อยนะฮะอย่างคุณลุงโลโต้ครับ ไปครับ คุณลุงโลโต้ไปเฮ้ย โดนนะครับคุณลุงโลโต้ เจอคอรัปตัสนะฮะ อันฮะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเคยดูไปหรือยังนะฮะชื่อว่า Curse of Oil นะฮะโอ๊ย อะไรครับ Curse of Oil นี่คือคำสาปของน้ำมันนะฮะโอ้ตัวนี้มันไปเล่นอะไรกับน้ำมันมาหรือเปล่านะทำให้ตัวเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับโอ้โหอ่ะนะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะต่อมานะครับชื่อว่า Damage Ghost นะฮะคืออะไรผีที่ผีที่ถูกโจมตีถูกทำลาย โอ้นี่นะผีที่ถูกโจมตีมานะฮะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ้ยอะไร <laughs> มียืนเต้นด้วยนะฮะมียืนเต้นแบบนี้นะครับโอ้โหน่ารักกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะต่อกันเลยครับตัวนี้ชื่อว่า Dancing Troll นะครับแหมมีมนี้เราน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับเป็นโทเต้นๆแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้น่ารักนะครับใช้ได้ อ่านะครับไปกันเร็วเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่า Dark Room Entity นะครับสิ่งลึกลับในห้องมืดนะฮะว้าว นี่นะไปแล้วนะถืออะไรไป นะครับแล้วก็โยกหัวโชว์แบบนี้ นะฮะ เอาครับมากันต่อที่ตัวนี้เลยโอ้โหทำหน้าแบ๊วมาเชียวนะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า December สิบสองนะฮะหรือว่า December เอ่อสิบสองธันวานั่นเองนะครับอ่ะยังไงครับ <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วถือโน้ตบุ๊กกับถือเค้กนะฮะแล้วก็มีหมวกเหมือนจะเป็นหมวกปาร์ตี้หมวก birthday นะฮะแล้วก็ไปยืนเต้นแบบนู้นแล้วนะครับสำหรับเอ่อ December สิบสองเรานะฮะเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาต่อกันที่ตัวนี้ครับตัวนี้โอ้โหเดี๋ยวนะ ชื่อยาวมาก The Rule Air Fast โอ้โห อะไรเนี่ยยาวมากนะครับชื่อยาวมากโอ้โหแล้วเสกมา เกรียนมากนะครับและเหมือนจะมีรูปอโมกุส <laughs> ไม่ใช่นะเหมือนจะมีรูป Among Us อยู่ด้วยนะครับที่ข้างซ้ายขวาของหัวเขานะฮะ ตัวนี้เราเคยดูไปแล้วนะครับที่ชื่อว่า Desperation นะครับอ่ะต่อมานะครับเรามาดูตัวที่ชื่อว่า Digital Corruption นะฮะโอ้แล้วมีเฟสด้วยนะฮะ Digital Corruption นะครับ โอ้นี่ครับการโกงทางดิจิตอลนะครับโอ้โหตัวเป็นช็อตไฟฟ้าแบบนี้นะครับอะไรครับอ๋อเล่นมือถือ เล่นมือถือแล้วไฟช็อตหรือเปล่านะฮะแหมแสดงว่าไม่ได้ใช้ Nox Booster แน่นอนนะครับ <laughs> อาการนี้อ่ะนะฮะเฟสหนึ่งไปแล้วแล้วเฟสสองจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย โอ้ โห แท็บเล็ตยักษ์ นะฮะ โอ้ Digital Corruption เฟสสองนี่แกกลายเป็นแท็บเล็ตยักษ์แบบนี้นะฮะ แล้วเป็นหน้าโทดิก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 อยู่ตามพื้นแบบนี้นะครับ โอ้โหนะฮะ ตัวนี้นะครับเรายังไม่ดูโอ้โหนะหน้าตาหน้าปกดูน่าสนใจนะครับชื่อว่า Dissociative Troll นะ Dissociative Troll แปลว่าอะไร <laughs> นี่นะฮะโอ้โห เป็น troll ที่หน้าตาดูลี้ลับนะฮะ ดูเหมือนจะเป็นกึ่งผีด้วยนะครับสำหรับ troll ตัวนี้นะฮะ โอ้โหเหลือร้าย ตัวนี้ชื่อว่า Eternal Fear นะฮะความกลัวที่เอ่อไม่มีสิ้นสุดหรือเปล่านะ Eternal แปลว่าอะไรจำไม่ได้นี่นะฮะ ลักษณะเป็นหัวซ้อนหัวแบบนี้ นะครับมีหัวอยู่ในปากอีกอันหนึ่งนะครับตัวโทตัวนี้นะฮะ ต่อมาครับมากันที่ troll หน้าแบ๊วอีกแล้วนะครับตัวนี้ชื่ออะไร Everywhere at the end of time stage หนึ่งหรือว่าเฟสหนึ่งนะฮะเอ่อแปลเป็นไทยก็คือเอ่อทุกๆที่ ที่สิ้นสุดของกาลเวลา นะฮะอ๋อนะฮะกาลเวลามีที่สิ้นสุดด้วยเหรอนะฮะแต่ว่า troll คนนี้เขาบอกเป็นที่สิ้นสุดของกาลเวลานะครับอ่ะนะครับเฟสหนึ่งเป็นแบบนี้ เฟสสองเริ่มจะคิด นะเริ่มทำหน้าคิดแล้วนะครับเรามาทำอะไรตรงที่สิ้นสุดของเวลาแบบนี้นะฮะแล้วมันจะมีความหมายอะไรถ้าเราอยู่ตรงที่สิ้นสุดของเวลา นะครับเริ่มคิดอ่ะ เฟสสามเป็นไงครับ ยังคิดอยู่หรือเปล่า เริ่มคิดเริ่มคิดเยอะนะฮะแต่ว่าก็เริ่มจะปล่อยวางนะครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเราหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่าที่สิ้นสุดของเวลาแล้วมันมีอะไรนะฮะโอ้นี่นะฮะ อ่ะยังไม่หมดอีกโอ้ยมีเฟสสี่นะครับเฟสสี่เป็นไง อุ้ย เออเริ่มจะเริ่มจะเพี้ยนนะฮะ นะฮะเฟสสี่เริ่มแล้วออกอาการแล้ว นะฮะ ต่อมาเฟสเฟสที่ห้ายังไม่หมดด้วยมีอีกเฟสหนึ่ง เอาครับเฮ้ย <laughs> ท่าน่าเกลียดมากนะครับเฟสที่ห้านี่นะฮะ โอ้โหนะฮะไม่มีอะไรทำก็อย่างนี้แหละฮะอยู่ที่จุดสิ้นสุดของเวลานะครับเกิดอาการว่างนะครับอ่ะแล้วเฟสสุดท้ายจะเป็นยังไงนะฮะอยากจะรู้เหมือนกัน ปัง อ้าว นอนร้องไห้นะครับ เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะครับเหงานะฮะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับ โอ้โหนะฮะเฟสสุดท้ายพี่สมบัติดูว่าจะมีอะไรทีเด็ดนะฮะแม่กลายเป็นแบบนี้ซะงั้นนะครับ อ่ะโอเคครับต่อกันเลยนะครับต่อมาชื่อว่าตัว executioner นะครับหรือว่านักสังหารนะครับนักลงโทษนะครับ โอ้ยโอ้ตัวนี้หน้าตาแบบ เอ้ย โอ้โหนี่มีหันมามองหน้ากันเองด้วยนะฮะ executioner นะครับหน้าตาแบบไม่น่าไว้ใจเลยนะโทตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดีกว่า Fish จี อี นะครับโอ้ยมี Troll จี อี แล้วรอบนี้มี Fish จี อี นะครับจะเป็นยังไง เอ้ยเดี๋ยว <laughs> โทปลาทูหรือเปล่าฮะ โอ้นี่ครับปลาทูปลาทูเดินได้นะฮะไปแล้ว นี่นะฮะแม่โทปลาทูก็มานะครับอ่ะนะครับโอ้โหเวลาก็ผ่านมาเร็วซะเหลือเกินนะครับยังรีวิวไม่หมดเลยเหลืออีกตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวพี่สมบอยแถมตัวสุดท้ายให้เอาใครดีนะฮะเดี๋ยวขอดูตัวทีเด็ดทีเด็ดหน่อยอ่ะนะฮะส่งท้ายเอาตัวนี้แล้วกันนะครับมันต้องตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะสมกับการปิดท้ายตัวนี้ชื่อว่า Good Life นะครับหรือว่าชีวิตที่ดีนะครับแม่โทรชีวิตที่ดีจะเป็นยังไงโอ้โห ตัวเบลอเลยครับ โอ้นี่ฮะ นี่คือโทรที่ชื่อว่าเจ้า Good Life นะฮะโอ้โหนี่นะฮะเลือดก็เยอะใช้ได้นะครับแล้วจ้องตามพี่สมบอยตลอดเลยนะฮะอ้าวนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะส่งคนนะที่จะมาเคลียร์ map ให้เรานะครับพวก troll เหล่านี้นะครับจะได้กลับไปสู่จักรวาลของพวกเขานะฮะโดยสวัสดิภาพนะครับไป ไปครับหกแปดสองนะฮะต้องเจอกับเหล่าบรรดา troll นะครับรอบนี้เยอะกันแน่นอนนะครับโอ้ตัวนี้มีพูดอะไรด้วยนะฮะจัดการไปสองแล้วครับหกแปดสองยังไงครับครับหายไป นะฮะนี่นะครับนักเคลียร์ map ในตำนานนะครับต้องยกให้กับพี่เคของเรานะครับเอาตัวไหนก่อน เอาตัวใหญ่เลยนะครับโอ้โห Good Life ไปแล้วนะครับ มาต่อกันที่ Damage Ghost แล้วก็ Digital Corruption นะฮะ phase หนึ่ง phase สอง โอ้โหนี่ <laughs> ไอตัวนี้ตัวที่มี phase นะฮะตัวนี้เป็น phase สองอยู่ไอตัวที่ไปอยู่ที่สิ้นสุดของกาลเวลานะครับ เอาครับนี่นะฮะ phase สี่แล้ว phase ห้าแล้ว phase หกแล้วครับนอนร้องไห้ แล้วก็โอ้มี phase สุดท้ายตายเป็นผีกระดูกแบบนี้นะครับโอ้โหส่งท้ายให้รู้ดูแบบนี้ด้วยนะฮะอ่ะปลาทูนะครับก็โดนจระเข้กินไปแล้วครับปลาทู อ่ะนะฮะก็เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ SCP หกแปดสอง จัดการตัวที่เหลือแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยเลยกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับทุกคนเจอกันใหม่ครับ